สวัสดีครับนี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบนะครับผมเครื่องเขย่าเลือดอัตโนมัติโดยการชั่งน้ำหนักควบคุมด้วยตัว Arduino Uno นะครับสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้ผมเราได้ใช้ในส่วนของตัว Arduino Uno นะครับ ATmega สามสองแปด พี นะเป็นตัวประมวลผลหลักครับทำการ interface กับจอ แอล ซี ดี ขนาด สิบหกคูณสอง แบบ Parallel Mode ครับเพื่อให้ใช้ในส่วนของตัวพอร์ตของ Microcontroller นั้นได้อย่างคุ้มค่ามากที่สุดนั่นเองนะครับและส่วนของตัวนะครับเซนเซอร์ที่จะทำหน้าที่ในการชั่งน้ำหนักของถุงเลือดนะครับที่วางอยู่นะครับตัวเขย่าที่อยู่ด้านบนตรงนี้เราก็จะใช้ load cell ครับ load cell ที่เราใช้นะฮะก็จะเป็น load cell ขนาดเล็กครับวัดได้สูงสุดถึงสี่อ่าถึงสิบกิโลกรัมนะครับหรือ หมื่น กรัมนั่นเองแต่ว่าเลือดนะครับที่เราชั่งจริงๆก็ไม่เกินห้าร้อยห้าสิบกรัมนะครับฉะนั้น load cell ตัวนี้จึงสามารถที่จะรับน้ำหนักนะครับของถุงเลือดที่นำมาวางในส่วนของตัวเขย่าด้านบนได้อย่างดีครับสำหรับตัวมอเตอร์นะครับที่จะทำหน้าที่ในเขย่าในที่นี้ครับเราใช้มอเตอร์ servo ของเรานั่นเองนะครับซึ่งตัว servo มอเตอร์นั้นก็จะเป็น servo มอเตอร์แบบนะครับตัวใหญ่นะครับเพื่อทำหน้าที่ในการออกแรงบิดให้สามารถที่จะทำการนะขับเคลื่อนให้ถุงเลือดที่มีน้ำหนักนั้นนะครับเขย่าไปข้างหน้าและข้างหลังได้นะครับการเขย่าถุงเลือดก็เพื่อไม่ให้เลือดนั้นเกิดการแข็งตัวนะครับในถุงเลือดนั่นเองนะครับฉะนั้นตัวเครื่องเขย่าถุงเลือดตัวนี้นะครับสามารถที่จะนำไปใช้งานเพื่อเอาไว้สำหรับในการเขย่าถุงเลือดจริงๆได้นั่นเองนะครับสำหรับโหมดการทำงานครับก็จะมีอยู่สองโหมดด้วยกันโหมดโหมดแรกนะครับก็จะเป็นสามร้อยห้าสิบกรัมนั่นหมายถึงว่าเมื่อเราเปิดตัวเครื่องให้เขย่าเลือดแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเลือดนั้นน้ำหนักถึงสามร้อยห้าสิบกรัมตัวเครื่องของเราก็จะหยุดอัตโนมัติครับแล้วก็โหมดที่สองก็จะเป็นสี่ร้อยห้าสิบกรัมครับถ้าเกิดน้ำหนักของเลือดนะครับที่นะครับเราใส่เลือดลงไปในถุงและถุงนั้นเกิดการเขย่าอยู่นั้นถึงอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยห้าสิบนะครับกรัมนะก็จะทำให้ตัวเขย่าของเรานั้นหยุดอัตโนมัตินั่นเองสำหรับแรงจ่ายไฟของเรานะครับในที่นี้เราจะใช้ไฟ ดี ซี ห้าโวลต์ครับซึ่งภายในข้างหลังเครื่องนะเราก็จะมีในส่วนของตัวขั้วมาให้ของเรานะครับซึ่งเราก็จะใช้ ยู เอส บี ตรงนี้เอาไว้สำหรับในการจ่ายไฟอาจจะเสียบกับที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือแบบนะครับสมาร์ทโฟนก็ได้นะครับขนาดห้าโวลต์กระแสไม่ต่ำกว่าสองแอมป์หรือถ้าเกิดว่าเราใช้เครื่องนี้นะครับในสถานที่ไม่มีปลั๊กไฟก็สามารถที่จะใช้พวก power bank ก็ได้นะครับขนาดห้าโวลต์โดยเสียบขั้วเป็น ยู เอส บี นะเพื่อจ่ายไฟให้กับตัวนะครับ เครื่องของเรานั่นเองเนื่องจากว่าตัวระบบควบคุมรวมถึงตัวมอเตอร์นั้นใช้ไฟเพียงแค่ห้าโวลต์เท่านั้นครับจึงไม่จำเป็นต้องนะครับมีในส่วนของแบตเตอรี่สิบสองโวลต์ให้ยุ่งยากนั่นเองนะครับสำหรับการใช้งานครับก็ไม่ยุ่งยากครับในที่นี้ผมจะใช้คอมพิวเตอร์ของผมเนี่ยนะฮะทำการจ่ายไฟผ่านพอร์ต ยู เอส บี ไปให้ก่อนนะครับเพื่อทดสอบการทำงานครับนี้ผมก็ทำการเสียบ นะครับตัวหัว ยู เอส บี ของเรานะครับเข้ากับตัวคอมพิวเตอร์เพื่อให้ตัว ยู เอส บี ของคอมพิวเตอร์นั้นจ่ายไฟรอสักพักหนึ่งครับให้ตัวนะครับไมโครคอนโทรลเลอร์ของเราทำการบูตระบบขึ้นมานะครับเมื่อบูตระบบขึ้นมาครับหน้าจอ แอล ซี ดี ของเรานะก็จะขึ้นว่า select นะครับเราสามารถเลือกได้สองโหมดก็คือสี่ร้อยห้าสิบกรัมและสามร้อยห้าสิบกรัมถ้าเกิดเราเลือกสามร้อยห้าสิบกรัมถ้าเกิดเลือดที่ชั่งอยู่ด้านบนถึงตัวเครื่องของเราก็จะหยุดสั่นอัตโนมัตินะหรือว่าถ้าเกิดเป็นสี่ร้อยห้าสิบกรัมนะครับ มาถ้าเกิดเลือดนะครับใส่ลงไปในถุงนั้นเท่ากับสี่ร้อยห้าสิบกรัมปุ๊บนะครับตัวเขย่าของเราก็จะหยุดอัตโนมัตินั่นเองในที่นี้ครับเราลองเลือกนะฮะสี่ร้อยห้าสิบกรัมดูสำหรับตัว load cell ของเราก็ทำการ calibrate มาเรียบร้อยแล้วนะครับไม่จำเป็นต้อง calibrate ซ้ำนะครับสำหรับตัวเขย่าของเราของเรานะครับจะเป็นอะคริลิกใส เพื่อให้สามารถที่จะเห็นปริมาณในถุงเลือดได้นั่นเองนะครับ โดยจะติดกับตัว servo motor เข้ากับตัวกลไกเกิดการเขย่าและมีล้อที่อยู่ด้านล่างเพื่อทำหน้าที่ในการรับน้ำหนักนะฮะทำให้นะครับการเขย่าเลือดนั้นมีประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองแต่ทีนี้ครับผมเราเลือกนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ กรัมนะครับไม่มีอะไรยุ่งยากครับก็กดสตาร์ทปุ่มด้านบนนะเห็นไหมครับตัวนะครับถาดที่อยู่ด้านบนของเราก็จะเคลื่อนที่ไปหน้ากลับหลังนะครับซึ่งก็จะทำให้ถุงเลือดนั้นเกิดการแกว่งแล้วก็เขย่าขึ้นนะฮะในขณะเดียวกันครับค่าน้ำหนักตรงนี้นะครับก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆถ้าสมมุติว่านะครับ อลองนำนะครับวัตถุต่างๆมาชั่งเห็นไหมครับน้ำหนักของเราก็จะขึ้นถ้าเกิดว่านะน้ำหนักขึ้นมาเรื่อยๆนะครับอย่างเช่นเราออกแรงกดดูนะครับตรงนี้ ถึงประมาณนะครับเกินนะครับหรือเท่ากับ สี่ร้อยห้าสิบ กรัมปุ๊บนะฮะตัวถาดเขย่าเลือดของเราก็จะหยุดเองอัตโนมัตินั่นเองเพื่อให้นำถุงเลือดนั้นออกไปใช้งานต่อไปได้นั่นเองนะครับในขณะเดียวกันครับถ้าเกิดว่าเราลองนะครับ stop ดูนะครับและลองเลือกนะครับสามร้อยห้าสิบ กรัม อ่าแล้วลองสตาร์ทดูครับ นะ เราลองนับวัตถุอยู่ด้านบนนะครับก็คือถุงเลือดนะครับอยู่ด้านบนถ้าสมมติว่าถุงเลือดนั้นเลือดเราไหลเข้าไปถุงเลือดและนะครับมากกว่าหรือเท่ากับค่าที่เราเซตไว้ก็คือตอนนี้ก็คือสามร้อยห้าสิบ กรัมตัวเขย่าที่อยู่ด้านบนนั้นก็จะหยุดเขย่าอัตโนมัติจนกว่าเราจะนำนะฮะถุงเลือดอันใหม่และทำการเปิดสตาร์ทเครื่องใหม่นะเครื่องก็จะทำการเขย่าเองอัตโนมัติประมาณนี้นั่นเองนะครับ สำหรับตัวนะครับ load cell ที่อยู่ด้านบนครับเราก็จะมีในส่วนของตัวคานนะครับไว้สำหรับในการรับน้ำหนักนะเพื่อให้ load cell นั้นสามารถที่จะรับน้ำหนักนะครับแล้วก็วัดได้อย่างถูกต้องนั่นเองนะครับ ครับผมนี่คือการทำงานของตัวเครื่องเขย่าเลือดอเนกประสงค์ควบคุมด้วยตัว Arduino Uno โดยการชั่งน้ำหนักครับผมขอจบการนำเสนอนะเครื่องเขย่าเลือดอัตโนมัติโดยการชั่งน้ำหนักนะครับควบคุมด้วยตัว Arduino Uno แต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ